ลีกนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญสำหรับทีมที่ดิ้นรนหนีตกชั้นศรีราชาซูซูกิ FC ทีมอันดับ สิบเจ็ด นะครับจะพบกับขอนแก่น FC ทีมอันดับสุดท้ายวันนี้มีคุณโยธินอารีการเลิศและผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้เป็นทีมผู้บรรยายครับอย่างศรีราชานี่ก็ตามราชนาวีอยู่สองคะแนนนะครับ
อืมมาแล้วครับจังหวะนี้เกิกฤทธิ์ได้บอลลากเข้าไปแล้วก็ลูกนี้สกิดเอ้าแล้วก็เรียบร้อยเลยโอ้โหผู้รักษาประตูนี่แหละครับปัดมาแล้วมันไม่พ้นนะครับแล้วก็คริสเตียโนโลเปสชาร์จเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นเครดิตของใครนะครับ
ครับ อ่า
อัน อัตพงศ์หรือดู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 ตัดใจยิงโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลย สองศูนย์ โอ้โหดูครับเป็นประตูแรกในสีเสื้อของศรีราชาของหลุยเอดูอาโดหรือดูดูนะครับอดีตกองหน้าของบุรีรัมย์ พี เอ
นะครับในฐานะที่ FC นะครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ ครับก็นี่คือคำมั่นสัญญาครับของท่านประธานสโมสรคนใหม่ครับคุณสมปรีดาบุญปลื้มและทีมงาน
แรกแทนกูแล้วครับเกิกฤทธิ์เกิกฤทธิ์ลากเข้าไปเกิกฤทธิ์ยิงลูกนี้ไปติดแล้วก็ลูกนี้แตะมาคริสเตียโนโลเปสยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับจนได้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้เป็นประตูที่สามของทางศรีราชาซูซูกิ FC นะครับแต่วันนี้หลุดมาแล้วครับ
เปิดเข้ามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหดูดูครับจากการเปิดให้ของทางโลเปสนะครับโอ้โห ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมและโลเปสหรือเปล่า
ครับ
มาครับกำแพง กำแพงยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหยิงแรงจริงๆครับกำแพงไซยาวุฒิครับโอ้โหมาให้กับอารอนดาซิวาไม่ล้ำอารอนโดนดึงลูกนี้โชคครับไปดึงโดนแดงเลยโอ้โหเป็นตัวสุดท้ายนะครับโชค
โอ้โห ครับ ก็คือถ้าให้ฟาวก็ต้องใบแดงอย่างเดียวครับ
แล้วก็ผู้ตัดสินชัยยะมหาปราบครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันศรีราชา FC ครับถล่มทีมขอนแก่น FC ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับหนีอันดับหนีอันดับท้ายตารางไปได้นะครับในตอนนี้
ครับ ครับก็จะเป็น